พ่อรู้สึกผิดหวังในตัวแกมากที่แกโดนไล่ออกเป็นรอบที่ห้า
ไอ้นิกกี้
ตัว
หวัง
ครบ
ครับขาว
ว่าครั้งหน้าจะไม่เกิดเรื่อง
หรอ
เฮ้ย
อีกเพราะนี่เป็นครั้งสุดท้ายที่ฉันจะพาแกเข้าโรงเรียน
สวัสดีครับพี่ชาย
เข้าใจไหม โอเคดูเหมือนว่าเราจะมาถึงสักที ลงไปได้แล้วไอ้ลูกเฮีย
ไอ้ดูเหี้ยอะไรเนี่ย
แล้วอย่าก่อเรื่องอีกล่ะกลับบ้านไวๆนะครับพี่ โอเคนักเรียนวันนี้เรามีนักเรียนใหม่ย้ายเข้ามาเขาเป็นเอ่อ ตัวเฮียอะไรก็ช่างกันดูแลให้ดีละกัน เอ้ยเด็กใหม่รู้หรือเปล่าว่าแถวนี้ใครใหญ่ ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงระวังจะวูบโดยไม่รู้ตัวขอแนะนำว่า
ไอ้เหี้ยไว้ก่อนเก็บของอยู่
อย่าไปใส่ใจกับไอ้แมวมันเลยมันก็กลางอย่างนี้กับเด็กใหม่ตลอดนั่นแหละ วันดีเว้ย
ว่างๆไงรอเขาส่งของไงแล้วก็ดูการ์ตูนรอไง
หมาและนี่ก็ไอ้แมวเพื่อนและเบสแสนดี แล้วแกล่ะชื่ออะไรเด็กใหม่ โอ้ยชื่อยาวเกินกูเรียกว่าไอ้ตีนแล้วกันโอเคตีนแล้วทำไมแกถึงย้ายมาที่นี่ล่ะโดนเพื่อนแกล้งหรือไง แกหักคอผอแล้วเผาโรงเรียนทิ้งเหรอ ร้ายไม่เบานี่
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
แต่เมื่อแกมาอยู่ที่นี่แล้วแค่นั้นไม่ได้ทำให้แกใหญ่ที่สุดหรอกเพราะฉะนั้นเราจะมาวัดกันว่าแกอยู่ตำแหน่งไหนในห่วงโซ่อาหารในวิชาพละ
แล้วแต่
ดีใจที่แกยังไม่ตายนะไอ้แมว
ไม่มันจะได้ไวไง
โอเคไอ้ตีนมาดูกันว่าแกร้ายอย่างที่แกพูดหรือเปล่า
แถวตรงไอ้พวกโง่
ไปเอาไอ้นี่มาดิไปเอาเทศมาดิ
ที่นี่มันสถานศึกษานะเว้ยไม่ใช่ซ่อง
อะไรนะพี่
โอ้ครูมาพอดีเลยวันนี้มีเล่นบอลไหมครับครู
พี่พูดเลยนะ
ฟุตบอลมันสำหรับพวกกระเทยใจเสาะลูกผู้ชายตัวจริงเราเล่นปีนต้นไม้แล้วร่อนลงมาแบบกระรอกครูจะให้พวกมึงปีนต้นไม้แล้ว
อะไรเทศเทศ มะเขือเทศ มะเขือเทศเหรอ ต้องแบบเอาสี
สวัสดีครับสวัสดี
ร่อนลงมาแบบ
ฉ่ำๆมันจะได้แบบหวาน
ครับ
กระรอกไอ้พวกโง่ไร้ค่าที่ไม่สามารถทำได้จะถือว่าสอบตก
ชื่นใจจิ้มกับน้ำปลาอย่างแบบอื้อหือ
แล้วการปีนต้นไม้มันเกี่ยวอะไรกับวิชาพละล่ะครู
มึงเคยกิน มะเขือเทศแบบไหนมึงเคยกินมะเขือเทศปอกเปลือกหรือยัง
มันอยู่ในหลักสูตร
แล้วการร่อนแบบกระรอกมันสอนอะไรผมเหรอ
ไม่เคยอ่ะ
มันอยู่ในหลักสูตร
ทำไมต้องปอกเปลือกอะพี่
แล้วกระทรวงศึกษาเขาคิดยังไงที่เอาหลักสูตรนี้เข้ามาอยู่ในวิชาพละล่ะครู
ไอ้พวกกระจอกถ้าน้องยังไม่เคยกินมะเขือเทศปอกเปลือกน้องยังไม่ต้องพูดว่าน้องเคยกิน
ก็ไม่ใช่ว่าทำแต่
มันอยู่ในหลักสูตร
อ้าว
อยากรู้
มันอยู่ใน
ทำไมอ่ะ
ไหมล่ะว่าหลักสูตรเขาคิดยังไงกับเด็กพูด
หลักสูตร
มันก็เหมือนกันหรือเปล่าพี่มะเขือเทศอ่ะ
มาก
คนละเรื่องกูบอกเลยว่าคนละเรื่องมึงเหมือนแบบเปิด
มีใครอยากจะลองสาธิตให้ดูไหม
เอาครูดูสิผมทำได้แล้ว
ประสบการณ์ใหม่ ของการกิน
ไม่ใช่ต้น
ใช่อ่ะ
มะเขือเทศ
นั้นไอ้โง่ต้นทางขวามือ
ทำไมอ่ะพี่ทำไมต้องปอกเปลือกอ่ะปอกเปลือกแล้วจะเป็นยังไงมันก็นิ่มๆอ่ะดิ ใช่ปะ
ฮันยองฮันยองสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ใครมันจะปีนได้แล้ววะนั่น ดูสิครูผมถึงบนยอดแล้วแค่นี้เองไม่เห็นยากเลย
กูบอกให้มึงปีนไม่ใช่บิน
ฉันมันจะมีมากไป
แล้วปีนกับบินมันจะต่างกันยังไงถ้าสุดท้ายก็ไปจบกันอยู่บนยอดโอเคมันอยู่ในหลักสูตร
มันจะมีมากไป
พวกมึงมีเวลาห้านาทีในการปีนให้ถึงบนยอดแล้วล่อนลงมาไม่ก็ตาย
คนละคนละ ไม่เมื่อกี้กูเข้ามากูเห็นใครอยู่
นิโก้ไปดิ
ครูผมปีนไม่ได้ผมไม่มีนิ้ว
ในตัวผมมีอยู่นี่หว่าอันนึงมามามาดิ มาดิมาดิ
ก็ไม่ต้องใช้เหมือนที่ประเทศชาติไม่ต้องใช้มึง
น้อยเสร็จก่อนเนี่ย
นอนอยู่เตียงนะ เตียงคนไข้อ่ะ
สูง สูงเหลือเกินต่อไปตายแน่เลย
ใจเย็นๆนะพี่ แล้วเพิ่งปีนกัน
คือไม่มีขัดแม้แต่ครั้งเดียวที่รักที่ถ้าคือรักอ่ะเขาก็พูดดีอ่ะ
หมดยังพี่ เยอะปะเนี่ย
แล้ว
ซื้อ
เฮียบอยเฮียบอยเฮียบอย
อ้าว ไปซื้อมะเขือเทศดิ
ตาบอย
นะนั่นไง
ตาบอยวันนี้วันขอใครเปิดเพลงครับ
เป็นไรไอ้หนู
อะไรมันเกิดอะไรมันเกิดอะไรมึงเกิดอะไรทุกวันนะไอ้นิกกี้นะเชี่ยนี้เกิดทุกวัน
คนลงรูปก่อนวันนี้ไม่ได้ลงรูปนี้ เอ็กไม่อยู่คิดถึงเอ็กว่า
เฮ้ยแล้วมันมาไอ้นี่ยังไงมันทำไอ้นี่เสร็จเสร็จยัง
ใครพี่
ควิดเกมอ่ะมันทำเสร็จยัง
โอ้ยสภาพคอมยังตอนนี้ยังไม่รู้เลย หายไปแล้วเนี่ย
นี่วันอะไรเอ่ย
อะไรอ่ะ
วันอะไร
วันนี้วันอะไรเอ่ย
วันศุกร์ไง
วันศุกร์วันศุกร์ไงโรงเรียนวันโรงเรียนอ่ะ
กลับบ้านแล้ว
แล้วว่าอะไรวะ
เออ
โอ้ยวันนี้วันเกิดผม
เนี่ย
ไปไปนอน
แล้วยังเกิดไปแล้วไอ้เหี้ยนี่มึง
ขอคำขวัญหน่อยครับ
ของขวัญใช่ไหมกระเป๋าเลขอะไร กระเป๋าเลขอะไร
กระเป๋าเลขอะไร
ขอไม่เอาไม่ขอของแล้วไม่ขอขอเป็นคำอวยพรดีกว่าครับขออวยพรดีกว่า
เริ่มจากคน
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วอ่ะปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วนี่
ยี่สิบเอ็ดครับยี่สิบเอ็ด
เออเออเออ
ยี่สิบเอ็ดแล้วครับ ข้างนอกนะยี่สิบเอ็ดแต่ข้างในยังสิบสี่
มันสุกอยากจุกหรือเปล่า
จะจะจะ
แต่พี่ก๊อตพี่ไปเอาคำคนพวกนี้มาจากไหนอะเดี๋ยวนี้พี่เป็นคนแบบนี้แล้วเหรอ ตกอยากจุกอะไรอะ
อะไรอีกไม่ต้องอะไรนี้ข้าอ่านตามแชทอ่ะ
อ้าวเริ่มเลยเริ่มเลย Happy Birthday
ไอ้บอยก่อนเลยบอยแก่สุดเลยพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวปิดเสียงก่อนปิดเสียงเพลงก่อนแป๊บนึง
แก่สุดก็เหี้ยแล้วกัน อันนี้กี่วันเกิดจริงเหรอเนี่ย
ใช่ ไม่ได้ล้อเล่นนะเนี่ย
ไอ้เหี้ยกระเป๋าก็หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งมา
เดี๋ยวก่อน
มา พี่ พี่ต้องอวยพรให้น้องก่อนแล้วล่ะพี่
ผมขอไม่ขออะไรมากขอแค่คำอวยพรคนละหนึ่งคำอวยพรก็ได้ครับ
ไอ้บอยก่อนเลยอาวุโสสุดเลยอ่ะ
พี่บอย พี่บอย
แล้วต้องแอคเลยนะ
ผมหันมาทำกินแล้วอ่ะ
Happy Birthday ครับนิกกี้เก้าอะไรนะ
ฮะ
นิกกี้เก้า
เก้านิ้วเก้านิ้วเก้านิ้วอ่ะ
เก้าขวบหรือเปล่า
ไม่น่าใช่นะไม่น่าใช่นิกกี้ก็นี่น่าจะคนละคนนะ
อ๋อมันเกิดอ่ะวันนี้ปีนี้เท่าไหร่น่ะ
ครับถ้าข้างนอกก็ยี่สิบเอ็ดครับ
ข้างนอกยี่สิบเอ็ดเหรอก็
ครับ
โชคดีโชคดีใบแดงน้อง เมษานี่เจอกันนะ
<laughs>
จับยังไงยังไม่จับเหรอยังไม่จับเหรอเก้
ไม่ ปีที่แล้วผ่อนผัน
อ้าวตัวผ่อนนี่ตัวโดนเลยนะพวกผ่อนผันนะ
ผมผ่อนครับ
พี่ไปรออิงกยุทธแล้วกัน
หัดหัดหัดหนึ่งปัตตานีอ่ะอะไรวันเนี้ย
โอเคเปล่า
อะไรล่ะ
เดี๋ยวมึงได้กินแกงส้มฟักทองนะไอ้เหี้ย
พี่แล้วพี่เป็นยังไงอ่ะพี่เกณฑ์เป็นไงอ่ะพี่พี่โดนมาก่อนแล้วหรือว่าไง
อ๋อไม่พี่สำหรับพี่อยู่แล้วพี่ สบายยุคนั้น
พี่ก็โดนฟักทองบดใช่ไหม
พี่
คนรักฟักทองบดอ่ะ
เออพี่ไปดำ
เฮ้ย
พี่ไปดำ
เฮ้ย
มนรักฟักทองบด
เฮ้ย
รักฟักทอง
รู้ป่ะพี่จะมันจะมีนี่อยู่ไหมตอนมึงลุกขึ้นไปอ่ะเขาจะให้มึงชูมือขึ้นเว้ย ชูมือขึ้น
แล้วหมุนหมุน
แบมือออกทั้งหมดเขาจะดูว่ามึงไม่ได้กำอะไรเข้ามา
กำขี้หรือกำตดอ่ะ
เขาก็ดูว่าชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุนนะพี่ชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุน
มึงพูดได้มึงยังไม่เจอของจริงเดี๋ยวมึง
กำขี้หรือกำตด
เจอของจริงมึงพูดไม่ออกแน่พวกปลาไหลชนเขื่อนเนี่ย
บ๊อบคุณเล่าให้ฟังดิบ๊อบ
เออ
เจออะไรทงทหารกูรอดมาหมดแล้วไอ้ง้อ
บ๊อบก็จับแล้วนี่
กูรอดกันหมดแล้วอะไรครับเนี่ย
แต่บ๊อบเป็นไงบ้างแต่บ๊อบอาการ
เออพอพอพอเราหยิบไปนั้นส่งส่งส่งให้เขาใช่ป่ะไอใบที่มันอยู่ในโถอ่ะไอเฮียล็อกแขนกูไว้เลยกูกันเป็นลม แล้วกว่าแม่งจะขี้ออกมาแต่เห็นแล้วมันเห็นแล้วเราเห็นตั้งแต่ขอบมาแล้วว่าเราโดนไปอะไรอ่ะ
โอ้โห
ใบท่อมเหรอ
เคี้ยวมาก่อนเข้า
เออ
ตอนจังหวะนั้นอ่ะห้อยไปเต็มเลยพักเพื่อคือคือ กางเกงนี่ก็ต้องใส่ขาสั้นไปนะอย่าใส่ขายาว
ไม่อย่างงี้ไอ้กลัวจับยังอ่ะ
รอครับ
ยัง
รอ
ยัง
ครับ
ไอ้ก็น่าจะจับพร้อมนิกกี้อ่ะเดอะซองอ่ะ
จับบอกไม่เคยไม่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 เรียนรอดอกันเลยเหรอ
เออทำไม
ผมผมว่าผมว่ารอดอผมว่ารอดอผมว่ารอดแน่ผมว่ารอดอแน่
เรียนรอดอมากี่ปี
สามจบเรียนจบ
ห้าปีอ่ะถ้าห้าปีอ่ะไม่ต้องจับแต่สามปียังต้องจับ
ใช่เหรอ
เชื่อไปป่ะเออเดี๋ยวเดี๋ยวรุ่นมึงอะโดนจับแน่
อ่ะไม่สามปีไม่เหรอพี่
เรียนห้าปีดิถ้าได้เป็นว่าที่ร้อยตี
ใช่
เชเดล
เนี่ยเนี่ยร้อยตี
แต่ประสบการณ์ชีวิตปีหนึ่งปีสองนี่น่าจะ หาไม่ไปแล้ว
ใช่
เพราะว่าหัวเกรียนตลอด จริง
พี่พูดอย่างนี้แสดงว่าพี่เรียนมา
ไม่เรียน
ปีห้าไม่ได้เรียน
ไม่เรียนเลยสักปีอะผมอะ
ผมเคยคิดที่จะเรียนอยู่พี่
เรียนแค่สามเพราะว่าเพราะว่า ช่วงปีหนึ่งปีสองมันมันจะต้องหัวเกรียนกูเลยไม่เอา
คือคือคือแล้วมันแล้วมันไม่อันนี้เหรอมันไม่ให้ใครอวยพรเหรอ
ผมรีบออกไปหน่อยตอนนั้นอะ
ไปไหนแล้ววะมันไปเปิด
นิกกี้
มันเปิดเพลง
ไอ้นิกกี้ ไอ้เหี้ยพอเขาซื้อเค้กมาไม่อยู่อีก
หายแล้วเราเราให้พี่บอยอวยพรคนเดียววู้น่าน้อยใจ เมื่อ
ไปนอนหรือเปล่ามันไปนอนหรือเปล่า
เอาแล้ว
ว่าไม่มีหรอกโรงเรียนอะวันเนี้ย
มันไม่มีอยู่แล้วไอ้เอ็กมันไม่อยู่มันจะไปมีได้ยังไงคอมมันพัง
ยังเปิดไม่ติดอยู่เลย เฮ้ยแต่แกแกแกขับรถออกไปซื้อสายแล้วน่าจะมาอยู่มั้งคืนเนี้ย
ใช่อ่ะสามปีไม่ได้อันนี้เรื่องนี้ผมไม่รู้ไง
เอ็กผู้รันวงการโรงเรียน
ไม่เขาเขาด่าใครวะไอ้เหี้ยเนี่ย ไอ้ที่ทักลี่มันด่าใครวะเนี่ย ไม่น่าด่าเราเนาะ
ไอ้พวกหมดงานหน้าโง่
อะไร น่าจะหลอนนะจริงทักลี่แม่งน่าจะหลอนอะ เอาเที่ยงคืนแล้วเหรอเนี่ยแม่ง
ไอ้นี่ไงเขาบอกว่ารีอะไรนะ
ฮะ
รีสิบโมงเอ้ยเก้าโมงเอ้ยไม่ใช่ดิทุ่มสิบแต่ตอนนี้
สองทุ่ม
มันจะเปลี่ยนเวลาข้างหน้า
บ่นเงี้ยบ่นเงี้ยแล้วมันก็แล้วมันก็ด่า
อ๋อ เออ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 เอาเป็นว่าเข้าใจแหละน่าจะทำงานกันหนักแหละจริง
I love I have ซี พี ยู
มาแล้ว
ไม่ได้มาเนี่ย
เมื่อกี้แม่โทรมา
อ๋อเหรอยี่สิบเอ็ดขวบแล้ว
อวยพร
อ๋อเหรอ
อ่ะ
ครับ
อายุยี่สิบเอ็ดขวบแล้วมีแฟนยังเรามีแฟนยัง มีแฟนยัง
ครับอะไรนะ
มีแฟนยัง
นกครับ
อ๋อมึงมีแฟนชื่อนกเหรอ
ไม่ใช่ ไม่ใช่
จริงว่ะ
น้องนกน้องนก
ไม่ใช่ไม่ใช่
พี่แค่ถามว่ามีแฟนยังแม่งแนะนำชื่อเลย
ไม่ไม่ผมผมผมไม่มีแฟนครับไม่มีแฟน
เออแล้วบ้านบ้านนี้อยู่ที่ไหนนะนิกกี้
อยู่ อยู่พี่จะมาหาเหรอ
เออเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
เฮ้ย โอ้ยพี่จะเอาตีนมาฝากหรือเปล่าเนี่ย
ไม่มีไม่มีเอ็งอยู่แถวไหนนะ
ผมอยู่ปทุมครับปทุม
เฮ้ยปทุมนี่ไม่
จะได้ครับ
ไม่ไกลไม่ไกล
เทคนิคปทุมครับจะได้ครับ
เฮ้ยเด็กช่างเหรอเนี่ย
เอ้ยกูถามจริงมึงมึงเรียนที่เดียวกับกูเหรอ
เทคนิคปทุมครับทำไมครับ
กูโนทุม
ครับ เจอได้อ่าโนทุมเหรอเจอได้ครับเจอได้ครับเจอได้ครับถ้ารถเมล์สามศูนย์แปดครับเจอได้ครับ
รู้จักเด็กวัดโพเปล่า
กูไม่นั่งหรอกรถเมล์ขับรถไปเอง
รู้จักเด็กวัดโพป่ะนิกกี้
เด็กวัดโพทำไม เอาอย่าบอกนะเราเด็กวัดโพอ่ะ
เฮ้ยพี่
วัดโพพระราราม ไม่ใช่นักเลงแต่ใส่กางเกงนักมวยจะได้ทุกตัว
กูก็ไม่ใช่นักเลง แต่กูก็ใส่กางเกงเหมือนนักมวยอ่ะกลางวัน เนี่ยมันเกิดนิกกี้ว่ะ เกิดมานานยังเนี่ย
อ้าวเหี้ยนี่
ขอสักทีเถอะเกิดมานานหรือยัง โอ้พี่พี่พูดคำนี้
แล้วเกิด
เกิดมายี่สิบเอ็ดปีแล้วเนี่ย
เกิดมาตอนไหนเกิดมาตอนไหนกลางวันหรือกลางคืน
เกิดมาตอนที่เลือกตั้งลุงตู่พอดีเลย
ไม่เกิดตอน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 เกิดมาที่กลางวันหรือกลางคืน
กลางกลางเวนครับกลางเวน
กลางอะไรเวลาโพเพ
กลางเวนโพเพ
คือเที่ยงคืนเที่ยงคืนกับ เวลากำลังจะข้ามไปอีกวันหนึ่งหรือเปล่า
ใช่ ไม่ผมจำไม่ค่อยได้น่าจะเป็นกลางเช้าหรือเปล่าหรือกลาง
อ๋อ
จำได้แปลกไอ้เหี้ยมึงเพิ่งเกิด
คืน จำไม่ได้
<laughs>
ผมเขาไม่เคยเล่าให้ผมฟังนี่นา
แล้วไม่เคยถามเขาเหรอ
ผม ผมเคยอะผมแต่ว่าผมไม่ได้ไอไอโฟกัสอะไรขนาดนั้นน่ะใช่ไม่ได้
แล้วคิดแล้วคิดว่าเนื้อคู่เราเกิดยัง
ไม่ไม่รู้เลยครับอันนี้ผมโสดและซิงและชิงกาเบล
ไม่คิดจะหาเลยใช่ไหมนี่
<laughs> พูดแค่นี้ ผมไม่ไม่รู้ว่าผมใครเข้ามาผมก็ไม่ไอเนี่ย
เหรอ
ยังไงอะผมก็จีบนะผ่าถามว่าจีบคนไหมผมจีบนะ
เหรอ
จีบอยู่นะแต่ว่าบางทีมันมันมันไม่ใช่อ่ะ
ทั้งจีบทั้งจุดอะเฮียนิกกี้อะ
ใช่เหรอ
ทั้งจีบทั้งจุดอะ
นิกกี้ทำงั้นเหรอ
บอกเลย
<laughs>
เฮ้ยนิกนิกกี้ทำงั้นเหรอ
ว่าจะ
นิกกี้ห้องจุดเห
เฮ้ย
เคยเคยเป็นวัยรุ่น
รอ
boxing ห้องจุดเหมือนกันครับแต่ก็ยอมรับเหมือนกัน
อ่า แล้วไม่เป็นไงเป็นไงเป็นไง
ใช่ครับเออเออ
พอเปิดกล้องแล้วเขาปิดเลย
โอ้ย
ดู
เคยเปิดกล้องยัง
ไม่ไม่ไม่
ชะตา
เคยเคยเปิดกล้องยัง
ไม่ผม ผมโอ้ยผมก็เคยเปิดกล้องครับเคยเคยครับเคย
เคยมีไหม เคยเหรอ
เคยครับ
มี moment แบบเปิดกล้องอะว่านะ
ไม่ถึงเปิดกล้องแล้วครับ
เปิดกล้องยังไงอะ
ไม่ก็คือคอเราไงก็คอดิ
เขาหล่ออยู่เขาหล่ออยู่แต่ไม่รู้เหมือน
ใช่ก็คอกัน
รอย
เวทอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
กันว่าทำไมสาวไม่เอานิสัยเหี้ยหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันเนี่ย
ไม่ไปไปทำอะไรพี่เรียนใส่เขาเปล่าพี่
<laughs> เออ
ไม่แน่
ไปทำอะไรพี่เลนน่ะอือ
เออแบบ
เป็นพวกชอบโชว์อยู่ด้วย
เออเปิด
โอ้ย
ไปแกล้งเปิดกล้องแล้วทำอะไรหลุดๆไปอ่ะ
เวทอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
จริงจริงครับโชว์
ใช่เหรอนิกกี้นิกกี้แบบโอ้โหนิกกี้
ดูดิ ยอมรับก็ได้เป็นคนชอบโย
โชว์อะไรวะ
โชว์อะไร
โชว์หำ
<laughs> ไม่โชว์ทำแต่เขาเรือ
เอาดีๆ จริงไหมเนี่ยจริงไหมเนี่ย
แม่งเอ้ยสภาพเอา
ซิกแพคอะไรแบบ
<laughs>
ดีๆ
นี้ไงซิกแพคอะไรแบบนี้ซิกแพคอะไรแบบนี้ไง
อันนี้จริงไหมเนี่ย เหี้ยคนดูสี่พันกว่าด้วย
อ๋อ
เออ
ซิกแพคซิกแพคอะไรแบบนี้ไง
แกก็รู้
อืม
ก็รู้ว่าฉันน่ะของจริง
<laughs>
ไม่ไม่ไม่อันนี้อันนี้คือโชว์จริง
เอาบางทีมันก็แบบอยากโชว์ให้
<laughs>
สาวแบบเห็นบ้างเขาบอกว่าหุ่นเซ็กซี่เขาแม่คอมเมนต์
ไอ้เหี้ยปั้นซิกแพคมาไม่โชว์แล้วไง
อ๋ออ๋อ
น่ะ
อะไรนะหุ่น
ผมก็บอก
แล้วบอกโอ้โหย
อะไรนะ
เขาบอกว่าผมหุ่นเซ็กซี่อ่ะเขา
น่ากินจังเหมือนขนมปังแถว
มาเป็นลำเลยใช่ไหมมาเป็นลำเลยใช่ไหม
ขนมปังแล้ว
เมื่อกี้มีมีซิกแพคป่ะมีซิกแพคป่ะ
แล้วก็แบบว่าเวลาถ่ายซิกแพคแล้วก็แบบ
มีครับมีมี
ใช่เหรอ
ว่าจะต้องใส่กางเกง
มีครับมี
กางเกงแบบกางเกงมวยสั้นๆรัดๆหน่อย
มึง
อืม
ผม
เล่นเล่น
อะไรอย่างเงี้ยโชว์
น่ะเป็นคนออกกำลังกายตั้งแต่สมัยก่อนเก่าแล้วจริงๆใช่ผมออกกำลังกายซิกแพคอะไรแบบเนี้ยวิดพื้น
อ๋อ เอาเหรอ
หน้าอกใหญ่อะไรแบบเนี้ยผมชอบใช่
อ๋อ
พื้นไม่ใช้แขนอะไรอย่างเงี้ย งงเหมือนกันมันใช้อะไรเป็นคนบิดขึ้นมา
<laughs>
เอ๊ะเกินไปหรือเปล่าพิสดารเกิน
แม่งเอ้
ใจอย่างนั้นเลย
ย
ไม่เดี๋ยวจะเพิ่งเข้าใจผมผิด ผมยังไอเดียนะตาจีไปไหนกันเนี่ยอืม
คิดถึงเหรอคิดถึงจีเหรอ คิดถึงจีป่ะ
ครับว่า
คิดถึงไอจีเหรอ
คิดถึงที่ขึนดึงคิดถึงทุกคนนะครับผมอ่ะ
เหรอ
ผม ผมรักทุกคนนะสามร้อยสามพัน
เพิ่งดูหนังจบปะเนี่ย
ไม่ทุกคนก็คิดถึงนิกกี้เหมือนกันครับ
โอ้ยโอ้โห
ไอ้นั่นทำเสียงหล่อเพื่อ
เออ
ผมก็คิดถึงพี่เหมือนกันนะครับ
เฮ้ยแต่ใครอ่ะ
คืนนี้อ่ะรู้ตุดพุ้น
เสียงเฮียนิกกี้เหรอ
ใช่เดี๋ยวผมเอง
พูดพูดได้ไหมทำไมครับเนี่ยผมถามนิดนึง
ตอนแรกนึกว่าเสียงพี่สมพูดแต่แล้วนี่
ใช่
ไม่ไม่ไม่แต่แต่แต่พี่สมไม่น่าจะทำอย่างนี้ครับเข้าใจใช่ไหม
เออถ้าพี่สมทำมาหล่อตายเลยอะ
พี่สมลองทำหน่อยครับพี่
ผม
เคยเคยทำแล้วเมื่อก่อนอะ
คิดแล้วคิดหนังแล้วอ่ะพี่สมเคยทำด้วยเหรอถามจริงผมไม่เคยฟังเลยนะ
เคยนิกกี้ไม่รู้ซะแล้ว
สมัยย้อนวัยอะสมัยย้อนวัยอะพี่
ไอ้บ๊อบไอ้บ๊อบไอ้บ๊อบมาลองทำดิบ๊อบ
มันหลับไปแล้วหรือเปล่าเนี่ย
หนูหนู
ทำเหี้ยอะไร
เสียงหล่อไงวัยรุ่นวัยมิเตอร์
ไม่เอาไม่เอา
เฮ้ย
เฮ้ยทำไมถึงไม่ทำล่ะ
ทำไมเออทำไมทำไมไม่ไม่ทำอ่ะเฮ้ย
มันกลัวอะไรหรือเปล่านี่
กลัวเมียตีอะดิตรงแล้ว เออไม่เลี้ยวไว้ข้างหลังแล้วจะทำอะไรล่ะ
เขาไม่ได้เรียกว่ากลัวแต่เขาเรียกว่าให้เกียรติครับ
เฮ้ย
เชื่อพี่ป่ะคำว่าให้เกียรติไม่มีอยู่จริง
ใช่
สำหรับคนอย่างพี่ไงไม่มีไง
มึงกลัวไอ้สัตว์มึงกลัว
กลัวคือกลัวไม่ใช่ให้เกียรติ
คือเขาตวาดมาคำเดียวก็คุมโปงแล้วอ่ะมึงดูพี่เป็นตัวอย่างไอ้เต๋ยพี่ไม่อยากจะโชว์
เฮ้ย
ทำไม
บอกนะพี่จะศอกอ่ะ
ฮะ
หรืออะไร
ให้ให้ดูไว้เฉยๆไม่มีอะไรหรอก
อ๋อ
ไม่ได้มีอะไรแปลกไปกว่าอื่นให้ดูเฉย
ๆว่าจะต่อยเมียดู
สภาพเอาสังขารขึ้นจากเตียงก็อะไรแล้ว
ใช้น้ำเกลืออยู่หรือเปล่าเนี่ยช่วงนี้ไม่ใช้น้ำเกลือฟักพื้นฟักพื้น
อะไรนะ
เวลาแบบหมดพลังงานต้องใช้น้ำเกลือป่ะหรือว่าไง
พี่หมดพลังงานใช่ป่ะ
พลังงานอ่ะ
สปอนเซอร์ช่วยคุณได้
โทษทีพอดีพลังพลังพี่เยอะช่วงนี้พลังเยอะ
พลังมันเหลือเหรอ
ถึงห่อจังเลยอ่ะ
พลังมันพลังเต็มเปี่ยม
ห่อจังเลยอ่ะ
อยู่แล้ว
เดี๋ยวมันหล่อ
เฮ้ย
อยู่แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันคอแหบ
เสียง
คอแหบ
เสียงหมาแก่เสียงหมาแก่
อย่าไปล้อพี่เขาอย่างนั้นนะพี่เขาเท่นะเล่นไป
เดี๋ยวดูสภาพมันจะออกมาเต้นแล้วเมื่อกี้
อยู่แล้ว
เอาแล้วไอ้สองทีว่ะ
เฮ้ยอันนี้ไม่ใช่ไอแล้วไอ้เหี้ยเสียแปลกแล้วเสียแปลกแล้วไอ้เหี้ยเสียแปลกแล้ว
ผม ยังไม่ได้คำอวยพรเลยจากพี่ๆเนี่ย
เอา ใกล้บอยไงรอยบอยเสร็จอยู่นี่ไง
ก็นี่ไงพี่ก็ happy birthday แล้วนิกกี้ขอให้นะ ร่ำรวยร่ำรวย นะ แล้วมึงก็ให้พี่แปดสิบเปอร์เซ็นต์มึงเอาไปยี่สิบพอ
ใจ
เว้ย
โอเคพี่ขอบคุณครับสาธุ เอาละตาบ๊อบอ่ะตาบ๊อบอวยพรให้ผมหน่อยตาบ๊อบครับ ตาบ๊อบครับ บ๊อบเฮ้ย ตาบ๊อบสุดหล่อ ว่าหลับแล้ว